อร่อย
มาพี่น้องกินส้มมะขามยาม บ่ายๆพี่น้อง
ยามแลง
บ่ายๆยามค่อนข้างแรงแล้วพี่น้อง มาส้มมะขามพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกแล้ว
สบายดีป้าลุง สบายด
สบายดีจ้
บายดีป้าลุง
ี
า
บายดีป้าลุง
ป้าได้ป้าสบายดีป้าลุง
ไปปลาลุง ส้มมะขามพี่น้องเจียวหวาน
No.
มาอย่างก็คนไทยฮ้องมา มากระลุกมากระทกโลกบะ
อาหารจีน อาหารเวียดนาม
โดยอาหารเวียดนาม
ตะกี้คนจีนคนเวียดเอามากิน มาอะไรยะ
บ่
สต้อยกับข้องนี่คุณมือพี่น้องเอ้ยใกล้ชินหน้าลานเพิ่มมาอีกละ
เบิ่งในเบิ่ง
สมาชิกใหม่น้องฟ้าใส จักเป็นผู้หญิงผู้ชายยังบ่ฮู้ อืมไม่ใช่แล้ว
มันได้ควนหันเลยไอ้ควนหัน อืมชัดเลย อ่า
อืม น้ำคือมะขามเนี่ย เนี่ยเยอะ โอ้ยโอ้ย หมักชม ยันมากินน้ำมะ
อืมจำได้ อย่าดื้อแม่กลับ
ดี <coughs> แมวก็มานำ แมวก็นำคนมา มือโจกนะมันถึงจะใช่ มะขามเนาะ
อย่างเด้ ส้มบ่ตกปวน โอ้เสียงมาเสียงคนนี้ เขามาญาติดอกครับเอ้ยทำขาม ฮะ
กินแล้วนะอย่าเชื่องนะมะขามซื่อๆนะ ก็มักมะขาม
เอิงแล้วบ่ได้กินส้มมะขามพี่น้องแซ่บ
ขามก็เริ่มแก่แล้ว กรอบใน เออทำยากคน
No.
อ้ายอย่าจำเพชรหลายลูก
No. นี่น้องนี่น้อง
ทำน้อยๆเอา
น้อง
มันจะเผ็ด
น้อง
อืม
นี่น้องนี่น้อง
จำพอบาง
นี่น้องนี่น้อง
พอดีเพิ่นเมื่อมหาชัย
นี่น้อ งนี่น้องยาย
พ่อเพิ่นมา เมื่อมหาชัยวับ
ๆหาเกะ
หน่อยเจ็บ
เออ
อืมหาเกะ
หน่อยบิด
บิดมาหาเกะ
บิดหน่อยเจ็บ
อืม
บิดหน่อยเจ็บ
อืมครับพี่น้อง
เจ็บเพ
โอ้เขาดังหลาย เขาดังหลาย เขาจะตื่น ส้มนัดแรง อืมครับดังเลย ปากดัง
เดี๋ยวไปกัน
ปากดัง
วัวไปเลย กดแต่ไปเลย
เดี๋ยวเขาคั่ว
ดังหลาย ส้มมะขาม โอ้
ลองสนั่นหวั่นไหวไก่กับ
พอแล้วสลายเจียวเผ็ด
กดออกมาเลยแม่ กดออกมา กดออกมาเลยแม่ ออกมาก่อน กดออกมาเลยแม่
แบบอยากออกในออก
อืม
เป็นยังไง
กดออกมาก่อน
เออออกเลยดิ
ออกกากออก
แม่ กดออกแม่
เจ็บคอพี่น้อง
ออกเลย
เริ่มจะเป็นหวัด แต่ออกพรรษามาหนาวเลย มื้อนี้บ่หนาวปานใด
กินแกงครับ แล้วมึงจะ
ลม
อร่อย
อันนี้
เจ็บเจ็บเจ็บอ่ำ
เอานี่
อร่อยเนาะแม่
อืมอร่อยนะลูก
อืมกดออกมา อืมเจ็บ กดออกมาเลย อืม ตุ่ม กดออกมาแล้ว
งานจะเชื่อแม่
เอาเชื่อได้เปื้อนมินได้เปะ
แซ่บตา โอ้ย
เจ อืม ตั้งน้องตาที่ ลงเลย
เฮ้ยก้อนก้อนก้อน เอาลงเอาลงมันไม่จุบตา
แซ่บนะ มาอันนี้ก็มีสองหน่วย บ่หลาย
มีสามมากของสามทางกอกยาเองเราคน
เข้าได้ปะเข้า
อืม
เปียดเขาเอิ้นมากมังนัด เปียดจีนเอิ้นมากมังนัดไทยจะเอิ้นมากอย่างนี้ ส้มอย่าง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าแล้วก็สต้อยเมนลิงเดี่ยวนำเด้อ
มาอยู่บ๊ายบา
สบายดีป้าลุงเนาะ
ยบ๊ายบา ย